เอานะครับ ไหว้นะครับไหว้พ่อท่านคง เชิญครับมาไหว้พระก่อนนะครับ ไหว้พ่อท่านคงนะครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ เอานะครับ เชิญเลยครับ รับดอกไม้จากเด็กๆนะครับรับดอกไม้จากเด็ก ถ้าใครอยากจะแจกเบี้ยเด็กก็ขอเชิญได้เลย นะครับนี่เด็กเตรียม ดอกบัวนะครับเด็กเด็กๆนะครับเตรียมดอกบัวไว้ให้นะครับ นี่นะครับเด็กเตรียมดอกไม้ไว้ให้นะครับ ทุนการศึกษาเด็กๆนะครับดูแต่ละตัวนะครับหมองแหมงนี่
เรียกก็เสียหมดเลยแต่ละคนมาแต่ละตัวได้ไงเนี่ย
ลูกหลานผมทั้งนั้นแหละครับ
ไม่ได้เป็นจิ้งหรีดซะหน่อย
ลูกหลานผม
ไปทั่วเลยเหรอ
นี่ทั้งนั้นผมอยู่ทุกชุมชนพี่นี่ทีมงานผมทั้งนั้นเลยพี่นี่เด็กปั้นต่อไปพวกนี้มันทำงานเอง เนี่ยเด็กสร้าง ไอ้ตัวนี้มีปลาดีนะเนี่ยเต็มคอเลยนี่ของมันในรุ่นนี้ดีเนี่ย นี่ดูเลยเนี่ย ให้ลุงหน่อยไหมนี่ให้ลุงหน่อยไหม ว่าไม่ให้เหรอ อันนี้แจกครับแจก แจกเด็กครับ มาเต้าแก่ทั้งนั้นแหละครับเต้าแก่แจกเด็กครับนี่ ยกมือไหว้ให้ดีลูกยกมือไหว้แล้วพูดได้เพราะๆนะครับ
ลูกอย่าเป็นเด็กดื้อนะลูกนะ
เดี๋ยวอย่าไปไหนนะยืนรอตอนลงอีกรอบนะลูกนะ โอ้นี่แจกครับแจกนี่คุณลุง นี่คุณป้านะครับ นี่คุณป้าไม่รู้จะเอาตังค์ไปไหนแล้วเยอะเกิน นี่ก็ตังค์คุณป้าเยอะนะครับ เอาแจกครับแจกเด็กๆเด็กเด็กเตรียมดอกบัวไว้ให้นะครับ เด็กเด็กเตรียมดอกบัวไว้นะครับไปไหว้พระนะครับพ่อท่านคงนะครับพ่อท่านคงวัดป่าขาดนะครับ นี่ นะครับ นี่แจกนะครับได้ทุนการศึกษากันคนละหลายบาทแล้วใส่เป๋าไว้ก่อนก็ได้ก็จะเห็นว่าเราได้น้อย มันต้องมีกลยุทธ์หน่อย การตลาดในการตลาด <laughs> นี่ตายแล้วพี่เนี่ยเห็นไหมนี่ ครับขอบคุณมากนะครับ
เตรียมไซส์ M มาให้ด้วยนะ
อ๋อ เอาเชิญครับเชิญเชิญนะครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไปไหว้นะครับไปกราบพ่อท่านคงนะครับพ่อท่านคงนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คงหน้าคงหลัง นะครับ คงกระพันครับคงกระพัน พ่อท่านคงนี้นะครับอธิษฐานได้เลยครับ ห้องน้ำอยู่ด้านโน้นครับเดี๋ยวไหว้เสร็จไปห้องน้ำเลยครับ ได้ครับ นะครับ
เอามานี่ก็ได้ลูกอันนี้เอาลูกมานี่เอาลูก